สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าประเด็นของเจาคันเซโลเนี่ยมันหนักตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแล้วเจาคันเซโลครับยังเปิดเผยอีกว่าตัวเองเนี่ยมองชีวิตในแง่บวกเสมอนะครับเราต้องบอกว่าเจาคันเซโลครับพร้อมรับมือกับความกดดันทุกรูปแบบหลังการสร้างกรอบป้องกันให้กับตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย กาเซโลฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสของบาร์เซโลนาเปิดเผยเหตุผลที่ทำให้เขาไม่ได้รับผลกระทบมากเลยจากการถูกสื่อตรวจสอบอย่างเข้มข้นภายใต้ความกดดันที่เล่นให้กับบาร์เซโลนาหลังย้ายมาจากแมนซิตี้ด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ครับ ล่าสุดเขาก็ไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างอาโบล่าสื่อในบ้านเกิดเขาบอกว่า ผมมีความคิดที่มั่นคงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับส่วนตัวผมผ่านอะไรมามากมายและผมมองชีวิตในแง่บวกเสมอผมเคยผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายในชีวิตส่วนตัวมากกว่าชีวิตในด้านกีฬาของผม ความกดดันมีผลกระทบมากกว่าสิ่งอื่นมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผมมากเลยเพราะผมสร้างเกราะป้องกัน ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมสูญเสียแม่ของผมผมถูกบังคับให้เติบโตเร็วขึ้นมาก เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเป็นผู้นำครอบครัวไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนั้นบาร์เซโลนาเป็นสโมสรที่ยากแต่มันเป็นสโมสรในอาชีพของผมที่ผมชื่นชอบมากที่สุดผมอยากจะอยู่ที่นี่ไปตลอด เมื่อถูกถามถึงการปรับปรุงอย่างมีวินัยสำคัญของบาร์เซโลนานับตั้งแต่ชาบี้ เอร์นันเดสประกาศลงจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งหลายคนมองว่ามันส่งผลในแง่ของจิตวิทยาแต่กาเซโลเนี่ยเชื่อว่ามันไม่ง่ายแบบนั้นนะครับ กาเซโลก็บอกว่าเออผมไม่มองมันอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะโค้ชดีกับเรามาตลอดผมคิดว่าถ้าเขาไม่ใช่คนที่รักสโมสรมากที่สุดในทีมของเราเขาจะเป็นหนึ่งในคนที่รักสโมสรมากที่สุด เขาเป็นตำนานของบาร์เซโลนาและบางครั้งผู้คนก็ลืมสิ่งที่เขาทำเพื่อที่นี่ เขาเผชิญกับความท้าทายของสโมสรเมื่อสโมสรไม่ได้อยู่ในระดับเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในแง่ของผู้เล่นและนั่นเป็นสิ่งที่น่ายกย่องไม่ใช่แค่เมื่อคุณชนะเท่านั้นที่คุณต้องให้คุณค่า ในฐานะนักเตะผมมองเห็นคุณค่าของเขาอย่างมากและในขณะที่ผมมีความยินดีที่ได้เขาเป็นโค้ชผมรู้สึกขอบคุณเขามากขึ้นไปอีกชาบี้ส่งมอบสิ่งนั้นให้แก่เราเพราะตัวเขาเองก็ต้องเสียสละตัวเองเพื่อที่ทีมจะได้ปลดปล่อยมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เจาเกเซโลครับได้เปิดใจนะครับพูดถึงว่าตัวเองเนี่ยคิดในแง่บวกเสมอนะครับ ไม่เคยคิดทางลบเลยครับหลังจากที่ทิ้งบอมใส่แมนซิตี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทางเป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมาตามสถานการณ์ครับของเจ้าเกเซโลนะครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับบทสัมภาษณ์ของเขาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม